ก็สวัสดีครับก็มาต่อกัน อี พี ที่สามแล้วมึงKUBOTA L สี่เจ็ดศูนย์แปดนะตัดหญ้า สวนยางกันอีกแล้วเช่นเคยจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ก็เข้าสู่ อี พี ที่สามกันแล้วนะอย่าเพิ่งเบื่อกันนะดูไปเรื่อยๆนะ นะสำหรับคนที่ไม่มีอะไรทำนะครับ มาก็คลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดไปถึงการ เอ่อ การขายยางนะว่าเขารับซื้อยางขายยางหรือว่ารับซื้อยางยังไง นะ สำหรับพี่ท่านหนึ่งที่สอบถามเข้ามานะ สงสัยเขา ไม่เคยเห็นเขาขายยางนะ นะ <coughs> ก็ อี พี นี้เราพูดเรื่องอะไรดีนะพูดถึงการรับซื้อยาซื้อปาล์ม กันหน่อยไหม นะ ปาล์มเนี่ยก็ <laughs> ต้องพูดด้วย ก็สักสักเล็กน้อยนะ ก็ปาล์มเนี่ยก็ซื้อเป็นเอ่อเป็นกิโลกรัมนะ ก็ซื้อทั้งทลายเลยนะ เมื่อก่อนเนี่ยมันมีสองแบบนะที่ผม เคย ซื้อนะไม่ใช่เคยซื้อสิเคยเอาไปขายนะ ก็จะมีแบบ เอ่อแบบ เม็ดร่วงนะเม็ดร่วงเนี่ยก็จะอีกราคาเลยนะ สมัยก่อนนู้นนะเดี๋ยวนี้เขาก็คิดรวมหมดแล้วนะลูกร่วงอะไรพวกนี้นะเขาคิดรวมเป็นรวมแบบทลายหมดแล้วนะราคาเท่ากันนะ เมื่อก่อนแยกร่วง นะ แม่เจ้านี่เราตัดหญ้าสวนยางแต่พูดเรื่องปาล์มนะได้ด้วยเหรอ น่าจะได้นะโอเคก็พูดพูดไป นะครับ นะก็คือขายทลายกับเม็ดร่วงนะสองแบบเลย นะก็คิดเป็นกิโลนะกิโลกี่บาทก็ว่าไปนะแล้วแต่ แล้วแต่ราคาในช่วงนั้นๆนะ ส่วนตัวผมเนี่ยก็เคยขายมาเกือบทุกราคาแล้วนะตั้งแต่หนึ่งบาทยันเจ็ดบาทนะ ไอ้สิบบาทนี่ผมไม่ทันนะสิบบาทสิบเอ็ดบาทช่วงนั้นนะผมไม่ทันจริงๆนะแต่ช่วงหนึ่งบาทในช่วงราคาปาล์มตกต่ำเนี่ย ก็เราขายมาแล้ว นะ เมื่อก่อนเนี่ยสมัยก่อนนู้นนะที่มันแยกร่วงได้เนี่ย ราคาไม่ไม่กี่บาทเองนะ เขาก็ทำให้ร่วงนะครับ แล้วก็ไปขายเม็ดร่วงนะมันจะได้ราคาดีสมัยก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้ก็เท่ากันแล้วนะไม่รู้จะทำทำไมนะ แต่มันก็ยังมีบางจุดนะที่ก็รับรับซื้อลูกร่วงอะไรพวกนี้นะเฉพาะปาล์มร่วงอะไรพวกนี้ ก็มี นะ ประมาณนี้นะการรับซื้อปาล์มนะ สำหรับพี่ที่เอ่อไม่เคยเห็นเขาขายปาล์ม มีด้วยเลย นะ ก็น่าจะมีนะ โอ้โหแม่เจ้ามันกระเด็น กระดอนกันเลยทีเดียวเชียวเอาเดี๋ยวมาดู แอล สิบเจ็ด นี่ตัดหญ้าพื้นที่ไม่เรียบกันบ้าง นั่นนี่ตอนนี้ลงทางควนแล้วลงควนมาแล้ว นะ โอเคนะเราก็ พูดเรื่องหางตัดหญ้าดีกว่านะ หรือว่าชุดอุปกรณ์ต่อพ่วง อุปกรณ์ตัดหญ้านะ หรือเรียกว่าตู้ตัดหญ้าอะไรก็ได้นะแล้วแต่คนจะเรียกเลย ส่วนบ้านผมเนี่ยเขาเรียกหางนะเพราะมันอยู่ข้างหลังนะเหมือนหางสัตว์อะไรพวกนี้นะเขาเรียกเป็นหางตัดหญ้าหาง พรวนดิน หางไถ นะ หางฉีดหญ้าอะไรพวกนี้เขาเรียกเป็นหางนะแต่บ้านผม แต่ที่อื่นก็เรียกอะไรก็ ไม่รู้เหมือนกันนะคอมเมนต์กันได้นะ ก็ตัวนี้เป็นของวุ้ย ขนาดเมตรห้าสิบนะแม่เจ้าหาใน YouTube เนี่ยหาดูแทบไม่ค่อยได้เลยนะมันไม่มีบริษัทที่ไหนวะเนี่ยฮุยมันน่าจะมีนะแต่ไม่ค่อย ทำเกี่ยวกับนี่ชุดอุปกรณ์นะ อุปกรณ์เนี่ยมันมีนะแต่ว่าไม่มี เออที่ลงใน YouTube อะไรพวกนี้มีหาดูได้ค่อนข้างน้อยนะ ส่วนมากที่ผม search ดู ข้อมูลเกี่ยวกับอุปกรณ์ตัดหญ้า พวกนี้นะ ส่วนมากก็จะมีของตราช้างนะครับ เอส เอ็กซ์ นะเจ้าตัว เอ เอส เอ็กซ์ นะครับ ของตราช้างเขาเรียก เอ เอส เอ็กซ์ นะ เอ เอส เอ็กซ์ เอ่อ ถ้าใส่กับ แอล สี่สิบเจ็ด เนี่ยก็ต้องเป็น เอ เอส เอ็กซ์ สี่สิบห้า นะครับ หนึ่งจุดสี่ห้า หรือว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้า อะไรสักอย่างนี่แหละ หนึ่งเมตรสี่สิบห้าเซน นะ กับเมตรสามสิบห้าเซนนะเอาไว้ใส่รุ่นเล็ก นะก็พวกสามหก พวกสี่สิบแรงอะไรพวกนี้นะ นะ แล้วก็จะมีของยี่ห้ออะไรอีกว่าที่เคย search หาดูนะก็ เจ ซี เอส อะไรสักอย่าง เจ ซี ซี อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะไอของวุยเนี่ยหาดูยากชะมัดเลย นะ แต่ก็ขึ้นชื่ออยู่นะ ไอตู้ตัดหญ้าฮุยเนี่ย มีชื่อเสียงมานมนานนะฮุย ใช้งานได้ตัวนี้นะไม่น่าจะ ต่อกับ แอล สี่สิบเจ็ด ก็ใช้งานได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ นะ หน้ากว้างดีครับ ก็ ก็ทนดี นะหลังจากที่ใช้งานมาเป็นปีนะมั้งปีได้หรือยังไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ที่เราซื้อใหม่ๆเนี่ยเราก็มาตัดแปลงนี้นะ ใช้งานได้ดีนะครับ บางคนสอบถามว่าเออซื้อที่ไหนยังไงนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้า อยู่แถวเอ่อสุราษฎร์นครเนี่ยก็ไปหาซื้อได้นะ เอ่อร้านอะไรว่าวิวัฒน์มอเตอร์นะนี่โฆษณาให้เขากันเลยทีเดียวเชียว นะวิวัฒน์มอเตอร์นะพิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับสำหรับใครที่หาตู้ตัดหญ้าราคาไม่แพง นะโฆษณากันเลยทีเดียวเชียวนะวิวัฒน์มอเตอร์ จำหน่ายเออพวกอุปกรณ์พวกนี้นะ นะแต่ถ้าภาคอื่นผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามีหรือเปล่า <laughs> นะ ถ้าภาคอื่นก็ไปหา search หาดูเองว่าตรงไหนเขาขายเครื่องตัดหญ้าฮุยมั่งนะ นี่ก็ปรับแบบสไลด์ได้แล้วนะดัดแปลงนิดนิดหน่อยนะก็ได้เนื้องานที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างที่จะเยอะ นะ ก็วิธีการดัดแปลงตู้ตัดหญ้าให้ตัดถึงดินนะผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ นะก็ไปกดหาดูกันได้นะครับ หลบก่อนแม่เจ้ามาแล้ว ถามว่าเดิมๆเนี่ยต้องดัดแปลงไหม ก็เดิมๆก็ตัดได้ดีในระดับหนึ่งนะแต่ว่าไม่ถึงพื้นนะ แม้ว่าคุณจะปรับ ปรับเอ่อสุดเป็นรูล่างสุดแล้วนะของงุยเนี่ยมันจะมีสามรูนะบนกลางล่าง นะล่างเนี่ยก็คือตัดถึงพื้นสุดนะแต่ก็ยังไม่ถึงดิน นะเราต้องไปเจาะให้มันสไลด์ได้นะ เจาะลงไปอีกนิดนึงนะมันก็ถึงดินดีครับ ข้อดีของมันเลยก็คือตัดถึงดินดีเลยนะถ้าทำแบบนี้เนี่ย แต่ข้อเสียเนี่ยแม่เจ้ามันก็จะเปลืองสกี นะสกีเดิมของอุยเนี่ยหมดไปแล้วนะเนี่ยโชเฟอร์มันเพิ่งเชื่อมเข้าไปใหม่นะตัวสกีสองฝั่งซ้ายขวานะ บางคนงงอีกสกีคืออะไรก็สกีก็คือตัวข้างๆนะตัวตัว ที่เหมือนสกีนะ <laughs> นั่นไงตัวประกบข้างนะ มันจะถึงพื้นก่อนนะครับตัวสกีเนี่ย หมดเร็วนะของวีเนี่ยหมดค่อนข้างเร็วเลยนะผมรู้สึกว่าผมใช้ ไม่ถึงถึงปีหรือยังวะ ถึงปีแล้วมั้งน่าหมดค่อนข้างจะเร็ว นะก็เชื่อมประกบติดไปแล้วนะตัวสกีเนี่ยเราไม่ต้องซื้อใหม่นะไปหาเหล็กแผ่นมาแล้วก็เชื่อมตีตีประกบได้เลย นะ ข้อดีนะครับการที่ เราดัดแปลงเนี่ยมันก็ ตัดถึงดินนะเราก็พูดไปแล้วนี่ ตัดถึงดินงานเรียบเนียนดี นะข้อเสียก็คือเปลืองเปลืองสกีนิดนึงนะสกีเนี่ยเปลืองอยู่แล้วนะไม่ถึงไม่ดัดแปลงวันนี้ก็เปลือง แต่ว่าสิ่งต่อไปที่มันจะเปลืองก็คือตัวใบใบตัดนะใบตัดเนี่ยก็จะหมดเร็ว นะ แทบจะไม่ต้องรับเลยนะแต่ว่าตัดถึงพื้นเนี่ยก็จะเปลืองใบเร็ว ดูไกลเกินหรือเปล่าไม่กล้าเข้าไปใกล้นะเดี๋ยวโชเฟอร์มันปั่น กิ่งไม้กระเด็นเข้า ตากล้องอีกนะ นะก็เอาไปใช้กันได้นะวิธีนี้ นี่เฉพาะของฮุยนะแต่ของยี่ห้ออื่นเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า ดัดแปลงได้นะ มันจะดันหัวตอเนี่ยนะไหวหรือ คันเล็กนิดเดียวนะจะดันหัวตอแม่เจ้าโคตรโหดกันเลยทีเดียวเชียว แปลงข้างเคียงเขาก็ทำการ โค่นนะแล้วก็ ขุดต่อแล้วนะเนี่ย ของเราเนี่ยเพิ่งได้เบิกเลยนะของเขาโค่นทิ้งกันแล้ว ก็น่าจะปลูกยางเหมือนเดิมนะครับ ต่อแล้วมั้ง น่าจะต้องกินข้าวก่อนนะเพราะเที่ยงแล้ว โอเคก็ประมาณนี้กันนะ ทางโคตรชันกันเลยทีเดียวเชียว ใช้รถไถก็จะลดต้นทุนได้เยอะนะครับแปลงนี้ยี่สิบไร่ถ้าจ้างจัดเป็นไร่ เออเป็นไร่ ก็เหมาเป็นไร่หรือเปล่าไร่สามพันหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะเครื่องวีนะ เครื่องคน เอา ชนต้นยาง <laughs> ดีนะเนี่ย เนี่ยมันก็นี่ขนาดรถเล็กนะมันยังค่อนข้างที่จะ ปรับตัวยากเลยนะในสวนยาง ไม่เจ้าโชเฟอร์โชเฟอร์เนี่ยมันจะซื้อรถใหญ่นะ ถ้างาน โอ้โหดันเลยแม่เจ้าโอ้โห รถใหญ่ไม่เหมาะกับงานพวกนี้นะ ชนต้นยางพังเสียหายซะเปล่าๆอันนี้ ขนาดรถเล็กยังกลับตัวยากเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันโดนลากยางนะเว้ย ก็ดินค่อนข้างที่จะเป็นทรายแดงๆนะนี่ รูดินอะไรเหมือนกันนะ นี่ดู ขนาดร่องยางนะเนี่ย โอเคคลิปนี้ประมาณนี้กันนะถ้าชอบคลิปนี้ไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ อี พี สามก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วเจอคลิปหน้านะโชเฟอร์ต้องกินข้าวก่อนแล้ว สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม